สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับเราสองคนนะครับรองศาสตราจารย์ดร.คณิสร์ แสงโชตินะครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รุ่งเกียรติ รัตนบานชื่นนะครับในรายการเลยนะครับ
Innovative Wisdom ครับ
ครับผมซึ่งวันนี้เราสองคนนะครับก็จะพูดต่อเนื่องนะครับจากตอนที่แล้วนะครับอาทิตย์ที่แล้วที่เราพูดถึงเรื่องของSmart Contract ของ Ethereum นะครับเรื่องของการจ่ายค่าแก๊สนะครับหรือว่าค่าบริการในการใช้ Smart Contract นะครับแล้วก็ในครั้งที่แล้วเนี่ยเราจบลงอยู่ตรงที่พอมันมีการสร้าง Smart Contract ก็เลยทำให้มีคนเนี่ยสร้างเหรียญโทเค็นขึ้นมาอย่างมากมาย
ครับ
นะครับโดยที่ในเหรียญโทเค็นที่สร้างขึ้นมานั้นเนี่ยอยากจะเขียนอะไรลงบนเหรียญก็ได้เพื่อให้เกิดเป็นแอปพลิเคชันอย่างแต่ละอย่างนะครับที่ผู้สร้างนั้นเขาต้องการให้มันเกิดขึ้นมา
ใช่เลย
ครับ นั้นในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ต่อเนื่องจากคลิปนั้นนะครับซึ่งเป็นหัวข้ออะไรครับ
เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกัน วันนี้นะครับก็เราจะเอาตัวอย่างของการเขียน Smart Contract ครับให้บริการที่เหมือนบริการการเงินนะครับ ซึ่งเราจะพาทุกท่านเข้าสู่โลกของ DeFi ละ ก็เริ่มต้นเป็นของที่ผมชอบที่สุดแล้วกันนะ เพราะว่ามันเป็นโปรโตคอลที่ให้ข้อมูลเยอะมาก ทำให้เราเห็นถึงที่มาที่ไปของการพัฒนา DeFi Protocols นะครับ แล้วก็เห็นถึงการทำงานของตัว Smart Contract Blockchain ด้วยนะครับ วันนี้จะพูดถึงโปรโตคอลที่ชื่อว่า Maker นะครับ MakerDAO Decentralized Autonomous Organization ซึ่ง เขาสร้างโปรโตคอลเพื่อสร้าง stable coin ขึ้นมา วันนี้เราจะยังไม่คุยเรื่อง stable coin แบบ 100% เดี๋ยวคราวหน้าเรากลับมาคุยกันใหม่นะครับ แต่ว่า stable coin ขอให้ฟังคร่าวๆไว้ก่อนว่ามันก็คือการที่เราสร้างโทเค็นมาแล้ว เราอยากจะทำยังไงล่ะให้โทเค็นเนี้ยราคาเนี่ยถูกกำหนดไว้ที่ 1 ดอลลาร์ได้ หรือตัวเลขไหนก็ได้นะครับ ให้คนสบายใจว่า ราคาของโทเค็นนี้จะไม่มีความผันผวนนะครับ โปรโตคอลของ Maker นะครับสร้าง stable coin ที่ชื่อว่า DAI นะครับการสร้าง DAI นี้นะครับก็คือการที่เราบอกว่าถ้าเกิดคุณมีโทเค็นอื่นอยู่ ยกตัวอย่างเช่น Ethereum เป็นต้น คุณเอา Ethereum ที่มูลค่ามันมีความไม่แน่ไม่นอนมีความผันผวนมา คุณเอา Ethereum เนี้ยมาวางเป็นหลักประกันไว้ได้ไหม แล้วเดี๋ยวคุณจะสามารถสร้างเหรียญขึ้นมาที่เหรียญเนี้ยนะครับถูกกำหนดไว้ละว่าราคาซื้อขายที่ 1 ดอลลาร์เท่านั้นแหละ แต่ว่าเอาเหรียญ Ethereum นี้มาวางไว้เป็นหลักประกันก่อน เราจะได้มั่นใจว่าเหรียญที่คุณสร้างขึ้นมาใหม่เนี้ยนะครับยังไงก็ตามคุณมีความสามารถในการเอาเหรียญนี้มาแลกคืนได้แน่ๆชำระได้แน่ๆครับอันนี้ก็เป็นภาพของการทำงานของตัว DeFi Protocol ของ Maker ครับว่าเหรียญ DAI สร้างยังไง Smart Contract เนี่ย คือโปรแกรมคือโค้ด เรียกว่าเป็นชุดคำสั่ง นะครับเราก็บอกเขาว่าถ้าเกิดทำนี้ขึ้นให้ตัว Smart Contract ทำอะไร ชุดคำสั่งของตัว Maker Protocol ของตัว DAI นะครับในการสร้างเหรียญ DAI ขึ้นมาคืออย่างนี้ครับ เราก็ เขียนคำสั่งไว้ว่าถ้าเกิดผมนะเอา Ethereum นะครับใส่เข้าไปในตัว Smart Contract นี้ สมมุติมูลค่า 200 ดอลลาร์ นะครับ ขอให้ชุดคำสั่งนี้ส่งเหรียญ DAI มูลค่า 100 ดอลลาร์กลับมาให้ผมด้วย อันนี้เป็นคำสั่งที่เขียนไว้นะครับในโค้ดเมื่อเห็นเราทำตามเงื่อนไขปุ๊บเขาทำตามนั้นทันที ครั้งหน้าเราค่อยกลับมาคุยกันครับว่าทำไมส่งไป200ได้กลับมาแค่100เดียวเองนะครับเดี๋ยววันนี้ขอยังไม่คุยเรื่องนั้นก่อนแต่นี่คือคำสั่งก่อนว่าส่งเหรียญ Ethereum ไปส่ง Ether ไป200ส่ง DAI กลับมาให้ผม100ด้วย โอเคเรียบร้อยผมได้ DAI ละที่เป็น stable coin ที่สามารถนำไปใช้งานได้นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดผมบอกแล้ว Ether ที่ผมใส่เอาไว้เนี่ยผมเรียบร้อยละผมเอา DAI ไปใช้งานเรียบร้อยทุกอย่างธุรกรรมทุกอย่างที่ต้องการทำเรียบร้อยหมดละผมอยากได้ Ether ที่ผม ส่งไปเนี่ยคืนมาได้ไหม บอกได้ครับไม่มีปัญหาครับคุณส่ง DAI กลับมานะครับ แต่ว่าอาจจะมีต้นทุนนิดนึงนะคุณเอา DAI ไป101ใช่ไหม ช่วยคืน DAI กลับมา101ด้วย อาจจะเป็นต้นทุนในการยืมเหรียญ DAI ออกมาใช้มองกันก็ได้นะครับถ้าส่ง DAI กลับไป101เงินเดิมรวมต้นทุนในการใช้เรียบร้อยแล้วช่วยส่งของที่ผมฝากไว้คืนกลับมาด้วย นะครับในภาพตัวอย่างนี้ของที่ฝากไว้นะครับเหลือ160เพราะว่าตอนที่เราฝากไว้มูลค่า200เนาะ แต่ตอนที่เราเอาคืนกลับมาเนี่ยราคาอาจจะเปลี่ยนเช่นอาจจะลดไป 20% ดังนั้นปริมาณเหรียญที่ใส่เอาไว้เนี่ยได้กลับมาปริมาณเท่าเดิมทุกอย่างเลยนะ แต่ว่ามูลค่าลดลงละ นะครับ นี่คือการทำงานของตัว Smart Contract ครับเป็นตามเงื่อนไขตะกี้เลยครับผมส่ง Ether ไปช่วยส่ง DAI กลับมาหน่อย ผมส่ง DAI กลับไปพร้อมกับตัวต้นทุนในการยืม DAI ออกมาช่วยเอาของที่ผมวางไว้คืนกลับมาให้ผมด้วย ทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นได้อย่างอัตโนมัติง่ายดายมากเลยจริงไหมครับอาจารย์นี่คือการทำงานของ Smart Contract เพราะว่ามันคือ Automation
เพราะฉะนั้น อันนี้เนี่ยก็คล้ายๆเหมือนกับประมาณว่าเรามีของสิ่งหนึ่งอยู่ แล้วเราอยากจะกู้เงินโดยเอาของสิ่งหนึ่งเนี่ยไปค้ำประกันเงินกู้เรามองก็ได้นะแล้วก็
ได้เลย ได้
smart contract ที่อาจารย์คณิตพูดถึงเนี่ยก็คือเป็นสัญญาที่มีการกำหนดเลยว่าเมื่อเวลาผ่านไปเท่านี้ คุณต้องเอาเงินมาคืนเรา101เหรียญได้
ครับ
นะเพราะฉะนั้นก็แสดงว่าเราคิดดอกเบี้ยเขา 1%
ประมาณนั้น
ซึ่งเรา คืนเหรียญที่คุณนำมาค้ำประกันเราเท่าเดิมเพราะว่ามันคือเหรียญของคุณนะฮะ smart contract เรากำหนดไว้แต่ว่าเราไม่สามารถกำหนดได้ว่า
ได้
เหรียญที่เอาไปคืนนั้นจะมีมูลค่าเท่าไหร่เพราะว่าเหรียญนั้นมันก็จะมีราคาของมันที่ซื้อขายกันในตลาด
ถูกต้องครับเพราะว่าในตัว
นะ
Smart Contract นะไม่มีราคามีแค่ปริมาณเหรียญเท่านั้น
อืม
ตอนที่ผมเอาส่ง Ether ไปนี้ผมส่งปริมาณเหรียญไปตอนนั้นสมมุติว่าราคา Ether อยู่ที่ 2,000 เนาะ
อืม
ผมส่งไป 0.1 Ether ผมได้ DAI กลับมา100 ใน Smart Contract ก็ระบุไว้แค่ว่าผมส่งไป 0.1 Ether นะครับตอนที่ผมนำ Ether คืนกลับมา ผมก็ยังมี 0.1 Ether อยู่
อืม
แต่ราคาโทเค็น 1,600 ละ นั้นของที่ผมได้คืนมามูลค่าแค่ 1,600 เท่านั้น
อืม
แต่ไม่เป็นไร เพราะว่านี่คือสิ่งที่ Smart Contract กำหนดไว้แล้วว่าคุณส่ง DAI กลับคืนไป 100 เหรียญ คุณจะได้ Ether ที่คุณล็อกไว้ 0.1 เหรียญกลับคืนมา
อืม
ครับ
ทีนี้มันมี
จะบอกว่าทุกอย่างมันแฟร์มากไง ทุกอย่างมันเขียนไว้ใน Smart Contract แล้ว เราเห็นกฎในการทำงานหมดทุกอย่าง ถ้าอยากรู้ว่า Smart Contract ทำงานยังไง สามารถเข้าไปดูในบล็อกเชนได้นะครับแต่กี้ที่เราคลิปที่แล้วเราเข้าไปดูในบล็อกเชนกัน เรากดเข้าไปดูในตัว
ครับ
wallet address นั้นว่าสมมุติว่าเราไปดูที่ address ของตัว DAI Smart Contract กดเข้าไปปุ๊บ มันจะมี section ให้เราดูว่า อ๋อ DAI Smart Contract ครับเขาเขียนโค้ดประมาณอย่างนี้อยู่ โค้ดนี้บอกว่าหนึ่งในฟังก์ชันนั้นก็คือว่าถ้าผมส่ง Ether ไป เดี๋ยวเขาส่ง DAI ออกมาให้ เราจะเห็นการทำงานทุกอย่างอย่างโปร่งใสมากเลย
ครับผม ทีนี้อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือในรูปนี้ที่อาจารย์คณิตนำมาแสดงให้เห็นตอนที่เราคืนเหรียญ DAI ไปเนี่ยมันจะมี burn อยู่ burn DAI นะทำไมเขาถึงจำเป็นต้อง burn นะ
ไม่งั้นถ้าเรามิ้นเหรียญออกมาเรื่อยๆนะครับเหรียญก็แบบแล้วถ้าเกิดไม่มีคนใช้จะทำยังไงล่ะ เอางี้แล้วกันผมยกตัวอย่างนะอาจารย์เราไป food court นะครับ เราซื้อ voucher ใช่ปะ
อืม
ครับเกิดอะไรขึ้นเราเอาเงินไปให้ที่ตัวเคาน์เตอร์แลก voucher ของ food court มา เราเอา voucher นะครับไปที่ร้าน ซื้ออาหารเสร็จ คิดว่า แล้วร้านนั้นเอา voucher มาหาที่เคาน์เตอร์เพื่อแลกเงินกลับคืนมาไอตัว voucher ที่ใช้เสร็จแล้วคิดว่าเขาไปทำอะไรครับอาจารย์
ก็ ต้องทำลายทิ้งเนอะ
เนาะเผาทิ้งหมดประโยชน์แล้วเพราะถ้าเกิดเอา voucher มาใช้ซ้ำซ้อนได้กับอ้าว
ไม่งั้นก็เกิดความกังวลว่าถ้าเกิด voucher นั้นเกิดหายไปแล้วมีใครมาเคลมเงินซ้ำซ้อนอีกรอบหนึ่ง
ต้องใช่นะครับก็เลยต้องมีการ burn ทิ้งถ้าเราเข้าใจกลไกการทำงาน food court ที่เราแลก voucher food court มากลไกการ burn token ไม่แตกต่างกัน นะครับก็นี่คือหลักการทำงานของเขาหลังบางคนสนใจอาจจะสงสัยว่าทำไมใช้คำว่า mint นะ mint จริงๆแล้วคือการ เรียกว่าการทำกระสาบปะโรงกษาปณ์เนี่ยนะโรงกษาปณ์ที่มีในหน้าที่ไว้ผลิตเหรียญให้การใช้จ่ายเนี่ยนะครับภาษาอังกฤษใช้คำว่า minting การผลิตเหรียญมาให้ใช้ก็ใช้คำว่า minting เขาก็เลยใช้คำแบบเดียวกันในตัวโลกของคริปโตในโลกของบล็อกเชนด้วยเช่นเดียวกัน นะครับส่วน burn ก็อย่างที่เราคุยกันไว้ก่อนหน้านี้คุณใช้ voucher เรียบร้อยแล้วจะให้มาใช้เวียนเทียนซ้ำได้ยังไงนะครับเมื่อนำไปคืนที่เคาน์เตอร์เรียบร้อยแล้ว เคาน์เตอร์ก็ต้อง เผาทิ้งอ่ะงั้นจะมองเหรียญ DAI ว่าเราเอาเหรียญ Ether ไปแลก food court voucher ที่ชื่อว่า DAI มาก็ได้ แล้วเมื่อเรา เริ่มเมื่อผมเอาไอ้ตัว voucher นี้ไปซื้อของจากอาจารย์รุ่งเกียรติใช่ไหม อาจารย์รุ่งเกียรติก็สามารถเอา DAI เนี้ยมาเผาคืนได้ ที่นี่เหมือนกันนะครับแต่นี่คือคนอาจารย์รุ่งเกียรติมาเผาคืนแทนไม่ได้เพราะว่าไอ้ตัว voucher นี้มันมีสิทธิ์เขียนไว้ด้วยว่าไอ้ voucher นี้ถ้าเกิดเอามาให้กับที่เคาน์เตอร์แล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาจะคืน ETH กลับมาให้เรา ดังนั้นถ้าเกิดคนอื่นเอามาคืนแทนเราเราก็เดือดร้อน
ครับผม
จะบอกว่าจริงๆมันก็มีวิธีในการทำได้เหมือนกันนะมีคนอื่นมาเอาตัว Ether ออกไปแทนเราได้ด้วยเหมือนกัน นะครับอันนี้ก็เป็นกลไกในการทำงานว่าถ้าเกิดนะอาจารย์เอาหลักประกันมาวางไว้มูลค่า200ดอลลาร์แล้วอาจารย์เอา voucher ออกมา100ดอลลาร์ถ้าเกิดหลักประกันที่อาจารย์วางไว้มูลค่ามันเหลือแค่50ดอลลาร์ แล้ว voucher มัน เขียนเป็นมูลค่า100นึงอ่ะ อาจารย์ทิ้งหลักประกันไปเลย food court ก็ซวยดิ ใช่ไหมเพราะเงินที่อาจารย์วางไว้มูลค่ามันหมดไปแล้ว เราก็ต้องมีกลไกอื่นนะครับในการทำงานว่ายังไงว่าไอ้ตัวหลักประกันที่วางไว้เทียบกับตัว voucher ที่ออกมาตรงนี้มันมูลค่ามันยังคงที่ได้อยู่นะครับอันนี้เดี๋ยวไว้คุยกันคราวหน้าเพราะว่าอันนี้เป็นเกี่ยวกับเรื่องการทำงานของตัว stable coin ละนะครับ แต่จุดนี้ที่อยากให้เห็นก็คือว่า smart contract instruction นะครับ เรียบง่ายแบบนี้ก็ได้ ผลลัพธ์ของ smart contract นี้ก็คือว่าตอนนี้เรามีโทเค็น Ether ที่ราคาผันผวนมากเลยนะ จะเอาไปใช้จ่ายต่อโอ้ยวุ่นวายมากแต่ตอนนี้เราได้DAI ซึ่งราคาของ DAI เนี่ยอยู่ที่1ดอลลาร์ ถ้าจะเอาโทเค็นสักโทเค็นหนึ่งไปใช้จับจ่ายใช้สอยเราคงไม่อยากใช้ Ether เพราะว่าวันนี้เราซื้อน้ำไปขวดหนึ่งเราอาจจะมาเสียใจทีหลังก็ได้ว่าโหรู้งี้ไม่น่าซื้อน้ำไปราคานี้เลยนะตัวอย่างที่เรามักจะใช้กันในโลกคริปโตก็คือว่ามีตอนที่ Bitcoin ยังไม่ได้รับความนิยมมากนะครับก็มีคนคนหนึ่งที่เขาเอา Bitcoin ไปซื้อพิซซ่าตอนนี้พิซซ่านั้นราคาหลักแบบมโหฬารไปเรียบร้อยแล้ว แต่นั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเราใช้โทเค็นที่มีราคาที่ไม่แน่ไม่นอน แต่พอเรามี stable coin นี้ราคาแบบเขามีความแน่นอนขึ้นมาแล้วก็กล้าจับจ่ายใช้สอยมากขึ้น ถ้าเรากลับไปดูในตัวเหตุผลที่มาที่ไปว่าทำไมเขาสร้าง DAI ขึ้นมาตั้งแต่แรกนะเขาบอกเพราะเหตุผลนี้เลยเราอยากจะได้เป็น payment token มาเอามาใช้จับจ่ายใช้สอยได้แต่ว่าตอนนั้นมันมีแค่ Ether กับมีแค่ Bitcoin ราคามันผันผวน คนไม่อยากจับจ่ายใช้สอยงั้นเดี๋ยวเราสร้าง DAI ให้กันละกัน นะครับ นี่อยากให้ดูภาพนี้นิดนึงว่าในการทำให้มีระบบที่สามารถทำ DAI ได้นะครับมีใครเข้ามาเกี่ยวข้องบ้างแต่ที่ตัวอย่างมันดูแค่แบบก็มีแค่ผม ที่เอา DAI เอา Ether ไปฝาก แล้วผมเอา DAI ออกมา มีแค่ Smart Contract ก็จบ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับตัว Ecosystem ของ DeFi Protocol หนึ่งนี้จริงๆแล้วมีหลายคนที่ต้องมาเกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นคนที่เขียนโค้ดนะครับไม่ว่าจะเป็น Oracle นะครับที่ได้เราคุยถึงความสำคัญของ Oracle ไปแล้วว่าถ้า Blockchain ไม่มี Oracle ข้อมูลที่มีอยู่ที่สามารถใช้งานได้มีแค่ข้อมูลที่เป็นอยู่ใน Blockchain เท่านั้น จะรู้ได้ไงว่า Ether 1 Ether ราคา 2,000 เราต้องมี Oracle ที่ import ข้อมูลเข้ามานะครับนั้นทุกๆ DeFi Protocol จะมี Oracle หมด แต่ Oracle นี้ทำงานอย่างไร Oracle นี้ไปเอาราคาที่ไหนมา Oracle นี้เอาราคาเอามาตรงๆเลยไหม หรือเอาราคาเฉลี่ยย้อนหลัง อันนี้เป็นคำถามที่เราสามารถตั้งได้เสมอ นะครับไว้เดี๋ยวมีโอกาสจะมาคุยกันว่า Oracle ที่เอาราคามาแล้วเนี่ยมีการ process ราคาก่อน เช่นเอาราคามาเฉลี่ยย้อนหลัง ทำให้เกิดอะไรขึ้นได้บ้าง แต่ Oracle ที่เอาราคาล่าสุดมา จะเกิดปัญหาอะไรขึ้นได้บ้าง มันเป็น trade off ที่ต้องเจอเสมอนะครับ ครับแล้วก็มีคนอื่นอีก เช่น governor นะครับ คนที่แบบดูแลระบบนะเราเคยคุยกับคำว่า governance token ไปละ อันนี้ก็คือคนที่เป็น มีสิทธิ์มีส่วนร่วมในการตัดสินใจว่าตัวโปรโตคอลเราระบบของเราต่อไปจะเดินหน้าทิศทางไหน แต่กี้อาจารย์รุ่งเกียรติเห็นยกตัวอย่างมาว่า ถ้าเกิดเราเอา DAI ออกมาเนี่ยดอกเบี้ยมัน 1%นะ
อืม
คำถามก็คือว่าจำเป็นไหมต้องเป็น 1% เป็น 2 ได้ปะ เป็น 0 ได้ไหม นะครับถ้าเกิดเราเป็นเจ้าของระบบนี้นะเราก็ควรจะมีสิทธิ์ในการกำหนดจริงไหมว่ามันควรจะเป็นเท่าไหร่ เพราะว่าการกำหนดแล้วมันก็ส่งผลกระทบต่อตัวทิศทางว่าสรุปโปรโตคอลเราจะเป็นที่นิยมไหม คิดต้นทุนสูงเกินไปคนก็อาจจะไม่ใช้ คิดต้นทุนต่ำเกินไปโปรโตคอลก็อาจจะไม่มีกำไร งั้นทุกคนก็ต้องเข้ามามีส่วนร่วมนิดนึงนะครับ ทีนี้ จุดประสงค์ของเราวันนี้คือเรายังไม่อยากมาคุยแล้วโปรโตคอลเนี่ยดีไซน์ยังไงให้เกิด ecosystem ที่ดี เราอยากจะคุยในแง่การทำงาน smart contract เรื่องแก๊สมากกว่า งั้นผมมีคำถามให้อาจารย์รุ่งเกียรติครับอาจารย์รุ่งเกียรติครับถ้าเกิดเราเป็นธนาคารเวลามีคนมากู้เงินเราครับ
อืม
เราจะอัปเดตบ่อยแค่ไหนดีว่ายอดเงินกู้ตอนนี้เท่าไหร่
ก็ถ้าเกิดสมมติผมเป็นนายธนาคารเนอะ นะครับแล้วผมปล่อยกู้ใครบางคนซึ่งในปัจจุบันเนี่ยมันก็เป็นอยู่ในโลกดิจิทัลแล้วผมก็จะต้องมีระบบ
ครับ
คอมพิวเตอร์ไอทีที่ธนาคารของผมแล้วก็มีการคำนวณอัตราดอกเบี้ย นะครับซึ่งปกติเนี่ย
อืม
เขาก็คำนวณอัตราดอกเบี้ยออกมาเป็นรายวันที่แบบเรารู้ชัดเจนเลยรายวัน
ครับ
ครับว่าในแต่ละวันตอนนี้อัตราดอกเบี้ยคงค้างเท่าไหร่เวลามีลูกค้ามาจ่าย ก็สามารถบอกได้เลยนะครับนะว่า ลูกค้าว่าเงินที่จ่ายนั้นเนี่ยเอาไปจ่ายดอกเบี้ยกี่บาทแล้วมาจ่ายเงินต้นกี่บาทอืม
อ่า อยากทราบเมื่อไหร่ก็ได้จริงไหมเพราะมันแค่การคำนวณนะครับ
อืม
marginal cost เนี่ยจะเรียกว่าศูนย์ก็ยังได้เลยถ้าบอกว่าโอเคมีค่าไฟแต่ค่าไฟมันเสี้ยวเดียวจริงๆอยากรู้เมื่อไหร่ก็รู้ได้ แต่ว่า ในบล็อกเชนต้นทุนในการคำนวณคืออะไรครับอาจารย์
อืม
ถ้าอยากจะอัปเดตว่ายอดเงินที่เคยกู้ไว้100ดอลลาร์ตอนนี้มัน100โทเค็นแล้วกันอ่ะตอนนี้มันกลายเป็น101โทเค็นแล้วครับอยากจะแค่อัปเดตตัวอยากจะแค่อัปเดต
อือฮึ ครับ
balance ใหม่มีต้นทุนไหมครับ
ก็เป็นต้นทุนของค่าแก๊สที่เราคุยกันไปในครั้งที่แล้วที่จะต้องมีคนมา ยืนยันความถูกต้องของข้อมูลที่เราจะนำไปใส่ไว้ในระบบนะฮะแล้วเขาก็จะต้องเข้าไปในระบบเพื่อที่จะสร้างบล็อกนี้ขึ้นมาให้เราใส่ข้อมูลไป
ขอบคุณครับไม่มีธุรกรรมอะไรเกิดขึ้นนะผมต้องการแค่อัปเดตข้อมูลว่าในคนนี้เคยยืมไป100โทเค็นตอนนี้ยอดมันกลายเป็น101โทเค็นแล้วครับกรุณาแจ้งให้ทุกคนในตัวระบบบล็อกเชนเป็นที่ทราบกันว่านายคนนี้ไม่ได้ติดแค่100แล้วติดแค่101นั่นถือเป็นการอัปเดตข้อมูลการอัปเดตข้อมูลในระบบบล็อกเชนทุกอย่างไม่ว่าจะมีการโอนเงินหรือมีมูลค่าอะไรหรือไม่คุณอยากเขียนข้อมูลใหม่คุณต้องจ่ายตังค์ จ่ายแก๊ส นะครับคราวที่แล้วเรายกตัวอย่างของการสร้างโทเค็นขึ้นมาการสร้างโทเค็นคือการประกาศให้ทุกคนทราบกันว่าวันนี้เป็นต้นไป wallet ของอาจารย์คณิตนะครับมีโทเค็นอยู่ 1,000 ล้านหน่วยครับ
อืม
คนจะซื้อไหมอีกเรื่องหนึ่งโทเค็นมูลค่าเท่าไหร่อีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าเกิดผมต้องการจะประกาศทุกคนทราบกันว่าในคณิตมีโทเค็น 1,000 ล้านหน่วย ที่ไม่มีมูลค่า
อืมฮึ
การประกาศนั้นก็มีต้นทุนนะคุณต้องจ่ายค่าแก๊สในการประกาศให้ทุกคนทราบทั่วกันว่านี่คือข้อมูลที่อยู่ในบล็อกเชนเรียบร้อยแล้ว
อืม
ตัว Maker เองก็เห็นถึงประเด็นนี้เหมือนกันครับอันนี้มาจากสไลด์ที่เป็น รายละเอียดประกอบการออกแบบ Maker Protocol DAI Protocol ว่าปัญหาที่เขาเจอมีอะไรบ้างแล้วเขาแก้ปัญหายังไง ทุกๆ Smart Contract Calculation จำเป็นต้องจ่ายค่าแก๊สหมดถึงจะไม่มีธุรกรรมอะไรเกิดขึ้นก็ตามงั้นถ้าเกิดคุณเป็น Protocol ที่มีทั้ง borrowing และ lending เมื่อกี้การที่เราเอา DAI ออกมาจริงๆคือเรากู้ DAI อยู่ งั้นจะรู้ได้ไงว่าสุดท้ายนายคนนี้ติด DAI เท่าไหร่กันแน่เนี่ยเขาบอกเลยว่ามันต้องคำนวณให้กับ vault ทุก vault เลยนะแล้ว DeFi เป็นโลกที่เปิดนะครับถ้าเกิดมี1ล้านบัญชีคุณต้องคำนวณนี้1ล้านครั้ง
อืมฮึ
คำถามคือ <laughs> ใครจ่ายค่าแก๊ส
อืม
ถ้าโปรโตคอลจ่ายค่าแก๊สเนี่ยทุกครั้งที่เราคำนวณใหม่ไม่มีรายได้ได้เกิดขึ้นนะแค่ต้องการอัปเดตข้อมูลใหม่เฉยๆแต่ว่านายคนนี้มีโทเค็นแค่สมมุติ10ดอลลาร์เท่านั้น
อืม
อาจจะโดนค่าอัปเดตกินซะจนไม่เหลือเงินเลยก็ได้ ครับทำไงดีครับ solution เขาต้องบอกว่าฉลาดมากเขาบอกทำงี้ครับถ้าอยากจะรู้บัญชีว่าในคณิตติดเงินอยู่เท่าไหร่ ถ้ารู้แค่ว่า1ตอนแรกนายคณิตยืมตังมายืมโทเค็นมาเท่าไหร่ยืมมา100โทเค็น2คือรู้ว่านายคณิตยืมมานานเท่าไหร่แล้ว3ถ้ารู้ว่าอัตราดอกเบี้ยระหว่างช่วงนั้นมันเท่าไหร่จริงๆไม่ต้องเขียนข้อมูลลงในบล็อกเชนก็ได้เอาข้อมูลพวกนี้มาประกอบกัน เราก็จะรู้ละ ว่า ปริมาณที่โทเค็นที่นายคณิตยืมมา2ระยะเวลาที่ยืมมา3อัตราในการกู้ยืมข้อมูล3อันนี้ประกอบมาจะได้เป็นตัวเลขทันทีว่านายคณิตติดตังค์เท่าไหร่ แต่ไม่ต้องไปใส่ไปในบล็อกเชนหรอกเนาะ ขอแค่ดึงข้อมูลนี้มาคำนวณ แล้วคำนวณที่เอาข้อมูลนี้ไปแปะไว้ที่อื่นในอินเทอร์เน็ตก็ได้ไม่ว่ากัน
อืม
นะครับแต่ต้นทุนในการคำนวณตัวนี้จะถูกลงทันทีเพราะว่าคุณไม่ต้องจ่ายค่าแก๊ส สักบาทเลย
อืม
แต่คำถามก็คือว่าแล้วอัตราดอกเบี้ยหรือว่านี้ทำยังไงเขาใช้วิธีสิ่งนี้เขาเรียกว่า interest rate index นะครับเรามีปริมาณโทเค็นอยู่100ที่กู้ไปแล้วก็คูณครับว่า interest rate index ระหว่างช่วงที่กู้ไปเนี่ยมันเปลี่ยนไปเท่าไหร่ ถ้าเกิด index ตอนที่ผมกู้ไปอยู่ที่100 นะครับแล้วตอนที่
ครับ
ผ่านไปแล้วช่วงหนึ่ง index กลายเป็น101อาจารย์ก็เอา index 101หารด้วย100ตอนที่ผมยืมไปตอนแรกนะก็ได้
อืม
1.1 1.01 เท่าคูณกับปริมาณโทเค็นที่ผมกู้ยืมเป็น100อาจารย์ก็ได้เลข101ทันที
อืม ครับผม
แต่เลขนี้ไม่อยู่ในบล็อกเชนเลขนี้อยู่ข้างนอกแต่ของที่ต้องอยู่ในบล็อกเชนคืออะไรก็คือ interest rate index ว่าไอ้เลข100เลข101เนี่ยมันต้องเขียนมาในบล็อกเชนนะมันต้องเขียนมาใน smart contract คำถามก็คือว่าอ้าวแล้วใครเป็นคนเขียนข้อมูลตรงนั้น ว่าเวลาที่เราเอาโทเค็นไปฝากไว้ในตัว smart contract หรือมีคนที่ withdraw นะมีคนที่ withdraw ตัวcollateral ออกมาที่เราเคยคุยกันไว้เนี่ยตอนที่เขาทำเนี่ย หนึ่งในสิ่งที่ smart contract บังคับเราทำอัตโนมัติก็คือว่าคุณช่วยไปอัปเดตตัวเลข interest rate index ให้ด้วย นั้นทุกครั้งที่เราเป็นคนที่มาใช้งานระบบ DeFi เนี่ยเราเขียนข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับตัวโปรโตคอลไว้ ในตัว แล้วข้อมูลนั้นน่ะทุกคนใช้งานร่วมกันหมด
ซึ่งอันเนี้ยด้วยกลไกที่อาจารย์คณิตได้พูดขึ้นมาก็คือเนื่องจากในปัจจุบันเนี่ยนะครับการลงบันทึกข้อมูลในระบบบล็อกเชนเนี่ยมัน
ครับ
ค่าธรรมเนียมก็ว่ามีค่าใช้จ่าย นะครับก็เลยมีแนวคิดที่จะทำยังไงดีเพื่อให้ค่าใช้จ่ายเนี่ยต้นทุนของคนที่ให้บริการเนี้ยน้อยลงนะครับก็เลยเหมือนกับคิดเป็นคล้ายๆเป็นหน้ากากแล้วกันนะเหมือนกับเป็นหน้ากากที่มาซ้อนทับกันอีกทีหนึ่งที่ตรงหน้ากากเนี้ยเราจะมีการคำนวณตัวเลขอะไรต่างๆตามสัญญาที่เรามีการตกลงกันไว้หมดเลย
ครับ
นะครับทีนี้ถ้าเกิด ช่วงไหนนะครับมีใครไปทำธุรกรรมที่จำเป็นที่จะต้องไปบันทึกข้อมูลในEthereum Blockchain ก็จะ เป็นถือโอกาสเป็นโอกาสอันดีที่จะนำข้อมูลอื่นๆเข้าไปถูกบันทึกในระบบบล็อกเชนด้วยเลย
เขียนข้อมูลให้ใช่ ใช่ ถูกต้องครับ
นะฮะ เพราะฉะนั้น
งั้นสังเกตเวลาเราใช้โปรโตคอลพวกนี้อย่างที่อาจารย์รุ่งเกียรติบอกเลยนะเราต้องเข้าผ่านหน้ากากเขาเราไม่ได้เข้าที่บล็อกเชนโดยตรงนะเราเข้าที่
ครับ อืม อืม ครับ
website ของเขา website ของ Maker นะครับเข้าไปในตัวโปรโตคอลของเขาจะผ่านแอปผ่านอะไรก็ว่าไปแต่สิ่งที่แอปนั้นทำจริงๆก็คือว่าเขาดึงข้อมูลของบล็อกเชนมาประกอบกันแล้วคำนวณใหม่ให้เราดูอีกทีหนึ่ง
ครับ
ดังนั้นข้อมูลจริงๆแล้วมันไม่อยู่บนบล็อกเชน
ทีนี้
100% หรอก
ครับผม
แต่ว่าข้อมูลในบล็อกเชนมีมากพอที่เมื่อดึงออกมาจากนอกบล็อกเชนแล้วมาคำนวณอีกทีนอกบล็อกเชนเป็นข้อมูลที่ยืนยันสถานะของเรา
อืม
อีกทีหนึ่ง
ทีนี้มันก็จะมีความเสี่ยงเนอะถ้าเกิดมันมีช่วงที่แบบข้อมูลยังไม่ได้ถูกบันทึกไว้อยู่ในบล็อกเชนมันก็เหมือนกับเป็นคำสัญญาลอยๆที่อยู่ข้างนอกมันยังไม่ได้มีแบบเหมือนกับเป็นข้อผูกมัดอะไรที่คนหนึงจะต้องทำอะไรอีกอย่างหนึ่งเนอะมันก็อาจจะมีความเสี่ยงถูกไหมครับที่
ใช่
อาจจะมีใครบางคนฉวยโอกาสจากช่วงเวลาตรงนี้เนี่ยเออเบี้ยวหนี้หรืออาจจะเบี้ยว ข้อตกลงอะไรต่างๆในสัญญาได้นะ
นั้นโปรโตคอลต่างๆเหล่านี้ถ้าเกิดไม่มีคนใช้อยู่ตลอดเวลานะครับโปรโตคอลก็จะลำบากเหมือนกันนั้นภาพนี้เอามาจากตัว
ครับ
documentation เขาเหมือนกันไม่ได้อยากมานั่งไล่ชาร์ตเลยนะอยากให้เห็นว่าตัวระบบของ DeFi Protocol เนี่ยจริงๆมันคือเป็น connection ของตัว Smart Contract ที่ทำงานร่วมกันนะครับทุกครั้งที่ใช้ Smart Contract นี้จะต้องมีการจ่ายต้นทุนค่าแก๊สเสมอดังนั้นเวลาเขาออกแบบโปรโตคอลเขามักจะออกแบบให้ว่าเวลาคนที่เข้ามามีส่วนร่วมระบบนี้ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเขายอมจ่ายค่าแก๊สแล้วให้เขาช่วยจ่ายค่าแก๊สในการอัปเดตข้อมูลในระบบที่เป็นประโยชน์กับคนอื่นด้วยเลยก็แล้วกัน นะครับงั้นเราในฐานะ user ที่ interact เราก็กลายเป็น maintainer ของระบบไปด้วยโดยปริยายนั่นเอง นั้นระบบที่ไม่มีคนใช้นะครับ ก็อยู่ไม่ได้ ในทางกลับกันระบบที่มีคนใช้ตลอดเวลาก็ดีเพราะว่าเราก็ฝากให้เขาช่วยจ่ายค่าแก๊สดูแลระบบไปด้วยเลย ครับนี่ก็แสดงให้เห็นถึงวิธีการทำงานของ DeFi Protocol แล้วกันเนาะนะครับที่เรียกว่าอาจจะเป็นการพึ่งพาซึ่งกันและกันค่อนข้างเยอะอยู่
ครับผมซึ่งประเด็นนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับเนอะพอตั้งแต่เรามาเรียนรู้ในเรื่องของ Ethereum Smart Contract ค่าแก๊สค่าอะไรต่างๆผมเชื่อว่าคำถามสำคัญที่ท่านผู้ฟังอาจจะตั้งคำถามคืออาจารย์ ทำไมเราต้องมาทำอะไรให้มันซับซ้อนซ่อนเงื่อนมาสร้าง รูปแบบของระบบการบันทึกข้อมูลรูปแบบของ การทำโลกการเงินอะไรใหม่ๆที่มันสร้างความซับซ้อนอ่ะนะมันเหมือนกับเป็นการสร้างความซับซ้อน
ใช่ไหมเราคิดเหมือนมันง่ายนะแต่พอแกะดูข้างในบอกเฮ้ยต้องยากขนาดนี้เลยเหรอ
เมื่อเทียบกับในระบบปัจจุบันที่แบบเรามีตัวกลางที่น่าเชื่อถือ เขาทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เรา มีประสิทธิภาพเยอะมากเลย
ครับ
เนาะมันก็เลยเกิดคำถามใหญ่เอ๊ะแล้วไอ้สิ่งที่เรากำลังบอกว่าเฮ้ยบล็อกเชนมันจะมาเปลี่ยนโลกหรือว่าโลกของ
ก็ต้องบอกว่าเป็นทางเลือกแล้วกัน
DeFi จะมา เขาเรียกว่าปฏิวัติวงการการเงินเนี่ยมันก็เป็นคำถามใหญ่เหมือนกันเนาะว่ามัน ว่าแล้วมันจะเกิดขึ้นไหมเนี่ย
จริงๆผมก็ยังไม่มีคำตอบให้นะแต่ว่าจุดประสงค์เราอย่างนึงคือว่าเราจะมาลองแกะโปรโตคอลพวกนี้ลงลึกกันเรื่อยๆนะครับก็มาลองดูซิว่าการทำงานพวกนี้ที่เราเห็นแค่หน้ากากปลายทาง นะครับ หลังบ้านจริงๆเขาทำอะไรกันอยู่บ้าง ถ้าหลังบ้านทำแล้วยาก แต่ว่าคนใช้งานง่ายโอเคไม่มีปัญหาอะไรหรอกนะครับแต่สิ่งที่เราจะกังวลกันมากกว่าคือว่าหลังบ้านเนี่ยการทำงานแบบนี้เนี่ยจริงๆมันมีข้อจำกัดอะไรบางอย่างแฝงอยู่โดยที่เราไม่รู้ตัวหรือเปล่า นะครับอันนี้เป็นประเด็นที่ถ้าเกิดมีข้อจำกัดอย่างนั้นจริงการที่เราจะให้ระบบ DeFi นี้มาให้บริการการเงินนะครับอาจจะเป็นระบบที่มีทางเลือกอื่นที่ถูกกว่าดีกว่าเร็วกว่าก็ได้ด้วยระบบที่เรามีอยู่แล้ว นี่ก็เป็นเรียกว่าเป็นคอนเทนต์ทางเลือกแล้วกันเนาะเราทำมาเพื่อให้ทุกคนได้เห็นแล้วก็เผื่อประกอบการตัดสินใจว่าเราคิดว่าระบบการเงินที่หน้าตาแบบนี้นะครับเราจะเข้าไปใช้งานระบบการเงินแบบนี้แล้วเนี่ยนะ เรามีทางเลือกอื่นอีกหรือเปล่าที่เราสามารถเลือกได้ ครับ
ครับผม ซึ่งอันนี้ก็ ก็จะบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลก DeFi เป็นเหมือนกับคล้ายๆเป็นการทดลองหรือว่าเป็นการลองผิดลองถูกในการพยายามประยุกต์ใช้ กลไกอะไรต่างๆที่แตกต่างจากรูปแบบเดิมนะเพราะว่าเราพยายามจะทำยังไงดีให้โลกของเราอยู่ได้โดยการใช้
ครับ
concept ของ Decentralized ที่ทุกคน
ใช่
มีความเท่าเทียมกันมาอย่างมากนะครับไม่ต้องมาไว้เนื้อเชื่อใจใครบางคน นะครับแต่ก็ต้องยอมรับครับว่าระบบที่เกิดขึ้นมาในปัจจุบันเนี่ยถึงแม้มันจะสร้างอยู่บน Decentralized แต่ก็จะสังเกตเห็นเนาะสิ่งที่อาจารย์คณิตพูดมาเมื่อกี้มันก็แอบมี Centralized บางส่วนเข้าไปอยู่ในระบบไม่ว่าจะเป็นคนสร้างหน้ากาก
ต้องไปพึ่งหน้าเว็บเขาใช่
อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ นะครับก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราก็จะต้องศึกษานะครับแล้วก็ติดตามไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
ทีนี้ก็อย่างที่บอกไปครับว่าเดี๋ยวข้างหน้านะครับเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของ stable coin แล้วกัน นะครับนะว่า stable coin มันมีกลไกยังไงและทำไมเหรียญที่สร้างขึ้นมาเป็นโทเค็นอันใหม่เนี่ยสามารถมีมูลค่าเท่ากับบางสิ่งบางอย่างที่นำไปอ้างอิงได้เลยเขามีกลไกอะไรมีอัลกอริทึมอะไรเบื้องหลัง
โอเค ครับ
นะครับและจริงๆแล้วเมื่อกี้พอพูดถึงเรื่องของความซับซ้อนของระบบ DeFi ที่มีการสร้างขึ้นมาตรงนี้ก็เลยเกิดแนวคิดขึ้นมาว่าเดี๋ยวครั้งถัดไปผมว่าเราลองเอา โครงการ อินทนนท์ของธนาคารแห่งประเทศไทยเรามาอธิบายทุกท่านได้เข้าใจดีกว่า
เราลองมา deep dive กันบ้าง
ว่า อินทนนท์เนี่ยนะครับที่เขาพยายามประยุกต์ใช้บล็อกเชนเนี่ยเขาจะสามารถทำระบบให้มัน ง่ายขึ้นกว่า DeFi ที่เป็นแบบ Decentralized มากๆอย่างนี้ ได้ดีขึ้นขนาดไหน
โอเค
ครับแล้วเดี๋ยว
ได้ครับ
ไว้เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันนะครับ
ครับ
โอเคครับสำหรับวันนี้เวลาจบลงแล้วนะครับ
แต่วันนี้เราขอตัวกันก่อนนะครับ ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ